ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เราก็ มา จะวัดอุณหภูมิร่างกายก็มาทำมามาดูคลิปมาดูหนังในใน เฟซบุ๊ก นะคะหนังแต่ละคนก็มีเยอะมากเลยนะคะตอนนี้ไปทีละคนทีละคนนะคะ นี่นะคะแล้วก็มาดูหนังแล้วมาวัดนี่นะคะก็ เครื่องวัดแต่ก่อนที่จะไปฉีดวัคซีนครั้งแรกก็วัดอุณหภูมิว่าปลายนิ้วของเราเนี่ยเท่าไหร่นะคะอุณหภูมิปลายนิ้วนะคะแล้วก็ดูหนังไปด้วยนะคะดูหนังไปด้วยนะคะ เราใช้นิ้วชี้นะคะ นี่นะคะแล้วก็จะวัดนานๆแบบนี้แหละค่ะเห็นไหมให้ขึ้น ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะคะตอนที่ไปฉีดวัคซีนเข็มแรกนะคะ ก็ทำทำ แบบนี้นะคะตรวจสุขภาพแล้วก็วัดความดันเราจะมีที่วัดความดันนะคะของเรานะคะอยู่ที่นี่วัดว่าอุณหภูมิของเรานี้เท่าไหร่นะคะอันนี้เราก็วัดลองวัดไปเรื่อยๆเนาะ ว่ามันมันมันเป็นเท่าไหร่นะคะตอนนี้ก็โอ้โหโห นะคะของปลายนิ้วนะคะเราจะใช้ นิ้วนิ้วกลางของข้างขวานะคะนิ้วกลางข้างขวานะคะอันนี้เราก็นั่งนั่งดูหนังในนี้ด้วยนะคะแล้วก็จะตอบทีละคนทีละคนนะคะบางครั้งก็เข้าทีเดียวสามคลิปนั่งนั่งดูไปด้วยดูหนังโทรทัศน์ไปด้วยนะคะจะเป็นหนังอินเดียเพราะชอบมากเลยค่ะหนังอินเดียนี่จะชอบมากนะคะไม่รู้ชอบมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะ ค่ะชอบมากนะคะชอบดูชอบดูจริงๆก็บางครั้งก็ดูใน YouTube นะคะ YouTube อะค่ะ YouTube ก็จะมีหนังเป็นตอนๆนะคะถ้าเราดูโทรทัศน์ไม่ทันก็ดูที่ YouTube เนี่ยค่ะ เนี่ยนะคะเป็นลักษณะนี้นะคะเป็นคนที่ชอบหนังอินเดีย ชอบมากๆนะคะ ติดตามตลอดเวลาแล้วก็นั่งแบบนี้นะคะนั่งดูคอมเมนต์นะคะเอาเวลาว่างนะคะของเราในช่วงหนึ่งเราก็จะมานั่ง นั่งนั่งดูหนังนะคะแต่ละตอนนะคะ ของ เอ่อของเพื่อนแต่ละคนนะคะแล้วก็จะเข้าไปแต่ละคนนะคะเราก็จะเป็นรูปหัวใจไปก่อนนะคะถ้าเราเข้าไปคนไหนนะคะสีแดงเราก็จะจะ เป็นรูปหัวใจแต่ถ้ายังไม่เข้านะคะมันก็ยังไม่มีคอมเมนต์อะไรนะคะอันนี้มันก็นานหน่อยเพราะว่าเราไม่ได้ดูทีนาทีนะคะดูหนังหนังมันก็ สิบนาทีมั่งหนังมันก็สองนาทีมั่งอะไรเนี่ยค่ะหนังมันก็สนุกสนุกนะคะตอนนี้เราวัดอุณหภูมิของร่างกายแล้วนะคะปลายนิ้วนะคะก็ตอนนี้เราวัดไปเรื่อยๆนะคะแล้วว่าดูซิว่าเขาจะจบเท่าไหร่นะคะเราใช้เวลาสองนาทีที่เราวัดอยู่นะคะสามนาทีสี่นาทีว่า อุณหภูมิปลายนิ้วของเรานี่เท่าไหร่นะคะตอนที่ไป ฉีดวัคซีนนะคะเข็มแรกนะคะเมื่อสองอาทิตย์ที่อาทิตย์ที่ผ่านมานี่นะคะเราก็วัดแบบนี้นะคะแล้วกินน้ำอุ่นนะคะกินน้ำอุ่นเยอะๆแล้วก็กินผักผลไม้ตอนช่วงเช้านอนให้อิ่มนะคะแล้วก็ดื่มน้ำประมาณน้ำอุ่นนะคะคือน้ำร้อนผสมน้ำน้ำอุ่นนะคะให้มันเย็นๆนะคะเราก็กินไม่ต้องเย็นนะคะไม่ต้องแช่เลยไม่อย่ากินเป๊ปซี่หรืออะไรนะคะให้อุณหภูมิของเราดีขึ้นนะคะนี่แหละค่ะเราวัดได้แล้วนะคะตอนนี้ก็ไปเรื่อยๆนะคะเราจะดูซิประมาณสามนาทีนี่นะคะอุณหภูมิของเรานี้จะเท่าไหร่นะคะ อุณหภูมิไปเขาเขาเรียกว่าปลายนิ้วนะคะมันก็วัดช่วงเลือดหรืออะไรนะคะปลายนิ้วดูว่าของเราจะมี เราจะดีขึ้นหรือว่าอะไรนี่คือว่ามัน เก้าสี่อะไรพวกนี้นะคะมันก็เหมือนกับหัวใจเราเต้นเนาะ นี่ค่ะนี่ เนี่ยคือติดไป ติดไปตลอดนะคะเพราะเอาไปวัดตัวเองเพราะเราถ้าของเรามันต่ำลงนะคะก็พยายามรักษาสุขภาพให้สุขภาพดีขึ้นนะคะ ถ้า ถ้ามันลดลงนะร่างกายเราจะรู้สึกว่าร่างกายเราไม่แข็งแรงนี่ค่ะอันนี้คือเรื่อง ที่แบบว่าเกิดกับตัวเองมาจริงๆนะคะเราก็ทำแบบนี้ของเราทุกวันนะอันนี้ดูเลยนะคะเห็นไหมคะเอานะคะ นี่นะคะ เก้าเก้า เก้าหก เก้าเก้าจุดแปดเก้าก็จะลด เก้าเก้าจุดแปดเจ็ด เราจะจบลงแล้วนะคะ ตั้ง สามสี่ นาทีนะคะ นี่นะคะ ค่ะ ทำเออคอมเมนต์ดูหนังไปด้วยแต่ละแต่ละที่นะคะนี่นะคะ ค่ะก็ นี่นะคะเก้าเอ็มมันก็จะขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้นะคะเราใช้นิ้วชี้นะคะเอานิ้วกลางนะคะนิ้วกลางอย่านิ้วชี้นะคะข้างขวานิ้วนี้นะคะ นี่นะคะเก้าเก้า เก้าสี่ เก้าแปด หนึ่งร้อยโอ้ทำไมหัวใจมันเยอะ เต้นดีนะคะเก้าเก้าขึ้นไปในดีมากเลยนะคะ ค่ะ นี่นะคะค่ะก็ขอจบคลิปนี้ตรงนี้นะคะเราวัดได้เก้าสิบเก้านะคะ เก้าเก้าจุดแปดเก้า เก้าเก้าจุดเก้าศูนย์ เก้าสองแล้วกันนะคะเก้าสามเลยจ้าเอาออกก่อนนะคะก็ประมาณ เก้าเก้า จุดเก้าสาม หรือ เก้าสี่ นะคะแบบนี้นะคะค่ะก็ขอบคุณทุกท่านมากนะคะที่เข้ามารับชมนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะสาธุนะคะ